ปุ๊บปุ๊บ นี่ดู ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ สวยมากเลย สวยๆเลย นี่ ยังมีอีกนะครับ สวัสดีครับ ผม thapo นะครับ วันนี้พาทุกคนมาเก็บเห็ดนะครับ นี่ได้มานิดนึงแล้วที่จริงได้มาหน่อยนึงแล้วนะครับ ว้าว ตอนแรกจะไม่ถ่ายคลิปนะครับ แต่ว่าผมเห็นอยู่นี่กองหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ไม่ถึงกองเขาไม่เรียกว่ากองเขาเรียกว่า อ่า หัวสองหัว โอเค เดี๋ยวไปดู อ่าเห็ดกันดีกว่าว่ามันเยอะหรือเปล่า แต่ก็มีแต่ก็มีอยู่นะครับ ที่ผมมองไป ปัง โอเคนี่นะครับ นี่ น่าจะใช่เนาะ เห็นไหม อ่าไม่ได้เอามีดมานะครับ ที่จริงมันต้องตัดขานี่ออกสักหน่อย อึ๊ส นี่เห็นไหม มับนี่ตรงนี้เยอะเห็นไหม นี่เยอะมากเลยนี่เห็นไหม นี่ เก็บเลยดีกว่าเนาะ มับ ไปทางนู้นก็มีทำนี่มีนี่หัวหนึ่งนี่ แต่ว่าไม่ค่อยใหญ่ เห็นไหม นี่ก็ใช่นะครับ นี่แต่ว่ามันแฝดอันนี้ โอเคเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน ปุ๊บปุ๊บ อึ๊บ ครับบิ๊บ นี่เห็นไหมโอ้ใหญ่มากเลย นี่ นี่ เห็นไหม ปาด นี่ทางนี้ก็มีอีกนี่เห็นไหม อันนี้ต้องหาดีๆนะครับเพราะว่าสีมันคล้ายๆ อ่าใบไม้เหมือนกันนะครับ สีมันคล้ายๆกัน มับ เดี๋ยวผมหา หาดูก่อนนะครับเผื่อมีอีกนะครับเดี๋ยวหาอยู่แถวๆนี้แหละครับ ถ้ามีเดี๋ยวถ่ายอีก โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอีกก็เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับ นี่ทุกคนดูยุงเยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมบิงปุ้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 งยุงหมดเลยนั่นน่ะ แล้วผมก็ใส่กางเกงขาสั้นมาด้วยรองเท้าแตะด้วยนี่ โอ้ยุง ยุงเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเดินหาต่อเลยครับ ไม่รู้มีอีกหรือเปล่า นะครับ นี่โอเค ทุกคนผมเจอแล้ว ผมเจออีกอันนี้เขาเรียกว่าขอเรียกว่าเป็นกองนะครับ กองหนึ่งกองหนึ่งจริง ๆ นะครับ โอเค นี่ทุกคนเห็นหรือยัง นี่เห็นไหมนี่ เยอะมาก อ่า เป็นกองหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมค่อยๆเก็บ ค่อยๆวางครับ เดี๋ยวมันจะเสียอู้ไม่ได้ไม่ได้เอามีดมานะครับ มันน่าจะเปื้อนนิดนึง ไม่เป็นไรครับ ปุ๊บปุ๊บ นี่ดู ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ สวยมากเลย สวยๆเลย นี่ ยังมีอีกนะครับ นี่ เออ หัก นี่ มีอีกนี่ทุกคน นี่เจออีกแล้ว ทุกคนเห็นหรือเปล่า นี่เห็นไหม อยู่ใต้นี้ นี่หลบอยู่ นี่เห็นไหม เจออีกแล้วนี่เห็นไหม นี่ นี่ พอดีกินนะนี่กำลังอร่อยเลยครับประมาณนี้ อุ้ยนี่อีกหัวหนึ่ง อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งนี่ กำลังสวยๆเลย สวยๆเลยนะครับ นี่นี่ทุกคน ไอตัวเล็กๆออกเยอะมากเลยนะครับ อ่าตัวเล็กๆนะครับนี่นี่เห็นไหมดอกเล็กๆนี่ ออกเยอะมากเลย นี่เห็นไหมแต่ว่ารอให้มัน อ่ามันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บเดี๋ยวดู บ่ายๆไม่ก็พรุ่งนี้เช้านะครับ น่าจะดอก โตขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับเดี๋ยวไปหาเก็บที่อื่นก่อนนะครับโอเคไปกันนี่เจอที่นี่อีกสองดอกนะครับ แต่ว่าดอกไม่ค่อยใหญ่ แต่เก็บไปก่อน เก็บไปเลยนะครับ ดอกไม่ใหญ่ โอเคครับมาเจอที่นี่อีก ดอกสองดอกนะครับ อยู่ตรงนู้นดอกดอกหนึ่งนะครับ อึ๊บ เออ หัวขาด ดึงแรงไปหน่อย โอ้เกือบเหยียบ อันนี้อะไรนี่ นี่ ดอกนี้ใหญ่อยู่ นะครับ มีอีกดอกหนึ่งเล็กๆอีกดอกสองดอกเล็กๆนะครับ เก็บไปเลยดีกว่าเนาะ ปึ๊บ นี่ทางนี้อีก สองดอก นี่ดอกเล็กๆก็ออกมานะครับเนี่ย ตรงนี้ดอกนึงอึ๊บ อึ๊บ นี่ โอ้ตรงนู้นดอกหนึ่ง นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ดอกหนึ่ง นี่ ผมเจอตรงนู้นดอกหนึ่งครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ไปดูกัน ถ้าใช่นี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย เนี่ยดอกเนี่ยใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่เนาะเหมือนกัน โอ้นี่ดอกนี้สวยงาม มากเลย สวยมาก โอ้ ดอกเล็กๆเยอะมากเลยเนี่ย เห็นไหม นี่ เท่านี้เก็บเก็บไปเลยนะ แต่เนี่ยเท่านี้เดี๋ยวผมจะเก็บไปเลยนะครับ นี่ โอ้เยอะมากเลย อึ๊บ นี่ ตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง นี่ตรงนู้น แต่ว่าดอกไม่ค่อยใหญ่ อึ๊บ นี่ตอนนี้ใหญ่กว่าขึ้นมานิดนึง นี่ มับ ดูทางข้างหลังก่อน เผื่อมีอีก นี่ข้างล่างนี่ก็มีนะครับนี่ อยู่ใต้นี่นี่ เห็นไหม นี่ นี่ อืม มีอีกไหมมีอีกไหมเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน อู้ตรงนู้นก็มี นู่นดอกหนึ่งสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอกอุ้ยเยอะ เยอะมากเยอะมาก นี่ เดี๋ยวค่อยๆเก็บนะครับ นี่ แต่ว่านี่ยังไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็เก็บไปเลย พอกรึบๆนี่เห็นไหม อู้ขายาวมากเลยดู นี่นี่อีกดอกหนึ่งนี่ สวยๆเลย ปัง เหงื่อแตกเลย อุ้ยเจอนู่นอีกดอกหนึ่งแล้ว อีกดอกหนึ่งแล้ว นี่ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มับ อึ๊บ นี่ สวยงาม ผมดูผมเห็นดอกเล็กๆที่นู่นดอกนึง เดี๋ยวไปดู เผื่อมีเพื่อน นะครับนี่เจอหลายดอกเลย ปุ๊บ มีดอก โอ้ทุกคน นี่ผมจะบอกว่าเชื้อเยอะมากเลยเนี่ย ตัวเล็กๆตัวอ่อนเห็นไหม เยอะ เยอะจัด เยอะจริงๆนะครับ ทำไมไม่โฟกัสล่ะ เห็นไหม เชื้อเยอะมากเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ เห็นไหม ขาวๆเนี่ยใช่หมดเลยนะครับเนี่ยก็จะเป็นจะอันนั้นแล้วนะครับ จะเป็นดอกแล้ว ปิดก่อนนะครับ นี่ทางนี้ก็มีนะครับนี่ เห็นไหม ว้าว เยอะมาก เยอะมากเลยนะครับ นี่ นี่ก็ใช่นะครับนี่เห็นไหม นี่ นี่ครับ ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ได้ไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ แต่ก็พอได้แกงหนึ่งนะครับ วันนี้ โอเคครับ พอดียุงกัดยุงเยอะมากเลยนะครับ ขานี่คันหมดละ เดี๋ยว ผมพอแค่นี้ก่อน แล้วก็ร้อนด้วย ร้อนอบอ้าวมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมา ไม่ใช่วันหลังหรอก พรุ่งนี้เดี๋ยวน่าจะมาเก็บอีกนะครับ เพราะว่า ไอ้เล็กๆน้อยๆเท่านิ้ว นิ้วก้อย นิ้ว เท่านิ้วก้อยนะเยอะมากเลยนะครับอกเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ย ผมเห็นเมื่อกี้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บอีก แต่วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปแกงกินนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาเก็บเห็ดนะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ